พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเห็ดดำออกแล้วมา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 เบิ่งน้ำเน็กจ้าโอ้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 ย นิกเหยียบปะลือปะลือ เบิ่งจ้าเบิ่ง เห็นบ่จ้าพุ่น เบิ่งเบิ่งว่าพี่น้องเน็กสิเก็บให้เบิ่งเด้อจ้า พี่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 โอ้ย เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกแล้ว เก็บมันนิกบ่มาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาจุ่มนี่ขึ้นในเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า เห็นไหมคะ ขอเก็บเก็บเก็บเห็ดประเทศนี้พี่น้องเก็บเห็ด เห็ดอันนี้อร่อยค่ะพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้เก็บแล้วปีนี้ เด้อเดี๋ยวเด้อ เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า เห็ดเห็ดเห็ด เก็บเป็นนิกบ่มาพี่น้องเอ้ยฝนตกถึกมันละ เบิ่งจ้าเพีย เห็นบ่จ้า มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เราก็เก็บเอาแค่นี้ เห็นไหมคะ ใช่ละ ดอกมันเปื่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยรำคาญหูถุง เห็นบ่จ้า เก็บต่อเก็บต่อจ้ะพี่น้องเก็บต่อ เนี่ย นะคะ เก็บตัวเก็บตัว เหยียบตะพืดตะพื้พี่น้องจ๋า ถุงมือก็บ่ได้เอามา เป็นบ่เขามาเบิง เออเออเออ น้ำกับพ่อน้ำพี่น้องเมืองเมืองนี่สิเปิดให้เบิ่งมันอยู่จังสี่จ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็ดจ้ะเห็ด เห็ดจ้ะเห็ด เห็นบ่จ้ะ เก็บพี่น้องมาที่นี่เก็บ เห็นบ่ เก็บเป็นนิกบ่มาเนาะพุ่นพุ่นพุ่น เฮ้ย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  โอ้ยฝนตกใส่มันเก็บเป็นบ่มาพี่น้อง เออเออ เห็นบ่จ้า ขายังยาวเลย ใส่ถุงใส่ถุงหาอีกหาอีก มีบ่มีบ่ นี่ละหาไป เฮียทิมกับปานนั่นพี่น้องเอ้ย ดอกขนาดนี้กำลังแซ่บเด้อ น้อยก็เอา ได้มาแล้ว เนี่ย กรรไกรก็บ่ได้เอามาพี่น้องว่าสิมาเลาะซื่อๆแหม เพียเพียเพียเห็นบ่เพีย แม่นไปเบิดจ้ะ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน แต่ต้องดูดีๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามึงบ่ เห็ดกำลังเกิดจ้ะพี่น้อง นี่สิเก็บ ถุงมือก็บ่ได้เอามานะจะเก็บเปล่าๆบ่นะ โอ้ย ฝนตกถึกมันพี่น้อง โอ้ยสร้างภาพกะเหยียบเห็ดมาเลยมาเนิดพี่น้อง เห็ดอันนี้ต้องใช้ความพยายามนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง มันสิคือเห็ดอัน เห็ดปวกไก่หน่อยบ้านเฮาบ่มันสิบางที่ก็ดอกใหญ่บางที่ก็ดอกเล็กเนาะค่ะ แต่แซ่บพี่น้องแซ่บ เห็นบ่จ้านี่ แม่นไปเบิดพี่น้อง ผุดผุดผุดโอ้ย เก็บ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  ลูกข่อยเหยียบเห็ดข่อยมาเลยเป๊ะเป๊ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีค่ะดีค่ะ เห็ดอันนี้นิกชอบกินค่ะ ก็เลยเก็บดอกน้อยก็เก็บ ตากแห้ง นี่จ้ะพี่น้อง มันก็สิอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มจังซี่ล่ะจ้ะเห็นบ่จ้ะ เห็นไหมคะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ